เวลาเรานำเอกสารหรือว่าวัตถุต่างๆ มาวางนำเสนอเนี่ยเราก็สามารถชี้ให้ผู้เข้าร่วมประชุมได้เห็นด้วยชัดๆเลยนะครับ สวัสดีครับ ผมนัท AudioCity ครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาแนะนำเป็นกล้องอีกตัวหนึ่งจากแบรนด์ Lumens นะครับ รุ่นนี้ก็จะมีชื่อว่า DC หนึ่งเจ็ดสอง ตัวนี้ก็จะเป็นกล้อง Document Camera ครับ ใช้ถ่ายภาพเอกสารหรือว่าจะเป็นวัตถุก็ได้ ก็จะเหมาะสำหรับคุณครูหรืออาจารย์ ผู้บรรยายหรือวิทยากรนะครับ เราก็จะสามารถฉายภาพจากกล้องตัวนี้ครับ ขึ้นจอทีวี หรือว่าจะเป็นจอโปรเจคเตอร์ก็ได้ ใช้ฉายภาพให้นักเรียนหรือว่าผู้เข้าร่วมประชุมได้เห็นภาพเอกสาร หรือว่าวัตถุที่เราจะมานำเสนอตรงนี้นะครับ หรือจะใช้งานแบบออนไลน์ก็ได้ครับ เพราะว่าเขามีช่อง USB รองรับอยู่ สามารถเสียบเข้ากับคอมพิวเตอร์ แล้วก็ใช้เป็นการนำเสนอผ่าน video conference ออนไลน์ก็ได้ รุ่น DC หนึ่งเจ็ดสอง ตัวนี้ครับ ก็จะมีความละเอียดสูงสุดเนี่ยเป็น โฟร์ เค เลย แต่เราก็สามารถเลือกปรับความละเอียดได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น หนึ่งพันแปดสิบ เจ็ดร้อยยี่สิบ หรือว่าจะเป็นขนาดแบบ เอ็กซ์ จี เอ ก็ได้ ก็เลือกใช้ตามความต้องการหรือความเหมาะสมนะครับ คือลักษณะรูปร่างตัวของเขาเนี่ยจะเหมือนโคมไฟเลย ส่วนตรงนี้ครับเป็นส่วนของกล้อง กล้องเนี่ยจะอยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็ขาของเขาจะเป็นแบบนี้ครับ เป็นแบบ gooseneck คือมันจะปรับได้อิสระมากๆเลย มันมีความยืดหยุ่นนะครับ สามารถปรับได้ตามต้องการเลย แล้วก็ลงมาด้านล่างจะเป็นฐานของเขา ฐานเขาเนี่ยก็จะมีปุ่มควบคุมต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปุ่มเปิดปิดเครื่อง ปุ่ม capture ปรับโฟกัส หรือปุ่มซูมเนี่ยก็จะอยู่ตรงฐานด้านล่างของเขาหมดเลยครับ ก็เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเนี่ยจะไปให้ดูกันว่ามีปุ่มอะไรบ้างครับ แต่ช่วงนี้ครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูข้างๆ ตัวเขาก่อนว่ามีช่องรองรับอะไรบ้างครับ ไปชมกันเลยครับ สำหรับช่องต่างๆที่ตัว Lumens DC หนึ่งเจ็ดสอง นะครับ ด้านนี้จะมี USB รองรับอยู่ หนึ่ง ช่องครับ ช่องนี้สำหรับเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ของเรา แล้วก็ใช้งานผ่านโปรแกรมต่างๆ ได้เลย ถัดมาครับจะเป็นในส่วนของด้านหลัง ด้านหลังจะเป็นช่อง DC in หนึ่ง ช่องครับ ก็ไว้จ่ายไฟให้กับตัวเขาด้วย ก็ตัวนี้เขาก็ต้องใช้ไฟตลอดเวลานะครับ ช่องนี้ครับเป็น HDMI out ก็คือเราสามารถต่อสายจากช่องนี้ครับขึ้นจอต่างๆ ได้เลย ถัดมาด้านนี้ครับจะมี HDMI in รองรับให้เราอีก หนึ่ง ช่องครับ อันนี้ก็เผื่อต่อ HDMI ออกจากคอมพิวเตอร์มาเข้านี่ แล้วก็ใช้สลับภาพจากจอคอมพิวเตอร์ แล้วก็เอกสารที่เรานำเสนอจากกล้องตัวนี้นะครับ ใช้สลับกันได้ ถัดมาก็จะเป็นช่อง USB สำหรับแฟลชไดรฟ์ครับ อันนี้ก็คือถ้าเกิดนำแฟลชไดรฟ์มาเสียบเนี่ย มันก็จะเก็บภาพที่เรา capture ไว้ หรือว่าเป็นวิดีโอที่เราถ่ายไว้จากกล้องตัวนี้ก็ได้เหมือนกันครับ ส่วนของด้านล่างครับจะเป็น dip switch จะอยู่ตรงนี้ครับ อันนี้ก็คือการปรับ resolution หรือความละเอียดความคมชัดของเขา สามารถปรับได้ตามที่เขาบอกตรงนี้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็น โฟร์ เค เจ็ดร้อยยี่สิบ หรือ หนึ่งพันแปดสิบ ก็เรา dip switch ตามที่เขาบอกได้เลย ครับผมเดี๋ยวเรามาชมปุ่มต่างๆ บนตัวเครื่องของเขากัน ตอนนี้ครับผมก็ใช้กล้องของตัวเขาเนี่ยหมุนคอของเขามาถ่ายตัวเขาเองเพื่อให้เพื่อนๆได้ดูปุ่มกัน แล้วผมก็ใช้งานร่วมกับซอฟต์แวร์ของเขาด้วยที่มีชื่อว่า Ladybug อันนี้เป็นซอฟต์แวร์สามารถโหลดได้ทางอินเทอร์เน็ตทางเว็บไซต์ของเขาเลยครับ ก็คือซอฟต์แวร์ของเขาเนี่ยถูกออกแบบมาให้ใช้ร่วมกับงานบรรยายได้ดีทีเดียวเลยครับ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูเลยกัน เราสามารถเขียน หรือว่าเราจะทำไฮไลท์อะไรต่างๆ ลงไปในหน้าจอ เพื่อให้ผู้เข้าเรียนหรือเข้าร่วมประชุมเนี่ยได้เห็นกันได้เลยครับ ยกตัวอย่างครับเป็นลูกศรแล้วกัน ผมก็จะเลือกคลิกที่ลูกศรตรงนี้นะครับ แล้วพอผมลากนะครับดูนะครับอ่าผมลากให้ดูแค่นี้ก่อนให้เห็นชัดนี่ครับเห็นไหมครับจะเป็นลูกศรขึ้นแบบนี้เลย เวลาเรานำเอกสารหรือว่าวัตถุต่างๆ มาวางนำเสนอเนี่ยเราก็สามารถชี้ให้ผู้เข้าร่วมประชุมได้เห็นด้วยชัดๆเลยนะครับ จะลากเส้นเขียนเป็นวงกลมเขียนอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับเหมือนกัน หรือจะเป็นแบบวงกลมสำเร็จรูปแบบนี้ครับเราก็ลากแบบนี้ได้เลยครับอ่าง่ายมากๆเลยครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างไปเลยนะครับ คือตอนนี้ผมใช้เป็นสาย ยู เอส บี ตรงนี้ต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์ตอนนี้อยู่แล้วก็อัดหน้าจอ ปุ่มต่างๆของเขาเนี่ยก็ง่ายๆเหมือนกันครับไม่ได้ยากซับซ้อนอะไรนะครับอ่าเดี๋ยวถ้าเกิดใช้สีแดงเนี่ยอาจจะยังเห็นไม่ชัดสีเนี่ยสามารถเปลี่ยนได้ด้วยครับแล้วก็เข้ามาตรงจานสีตรงนี้แล้วก็เลือกเป็นสีแบบอื่นก็ได้สมมติผมเลือกเป็นสีฟ้าแล้วกันครับแล้วก็เลือกปรับขนาดเลือกปรับความชัดของสีได้เลยโอเคลองวงดูอ่าเห็นไหมครับอันนี้ผมเปลี่ยนเป็นสีฟ้าแล้วเป็นสีน้ำเงินแล้วกันครับจะได้เห็นกันชัดๆโอเคครับปุ่มแรกเนี่ยก็เป็นปุ่มเปิดปิดเครื่องเวลาที่เราใช้งานเนี่ยพอเราเสียบปลั๊กเสียบอะไรแล้วเนี่ยเขาจะมีไฟสีแดงขึ้นมาเพื่อ standby ครับแล้วก็กดปุ่มเนี่ยเปิดขึ้นมาได้เลย แล้วไฟของเขาก็จะเป็นสีฟ้าแบบนี้ครับอันนี้ก็คือเครื่องเปิดใช้งานอยู่ต่อไปครับมันจะเป็นปุ่มอันนี้ครับ Source Select ปุ่ม Source Select เนี่ยเราไว้เลือกเลือกซอสที่เราต้องการจะฉายภาพขึ้นจอนะครับเพราะว่าตัวเขาเนี่ยจะมี HDMI Pass Through คือตัวนี้เราจะสามารถต่อสาย HDMI จากซอสอื่นๆ อย่างเช่นคอมพิวเตอร์เนี่ยเข้าที่ตัวนี้ แล้วก็สามารถใช้ปุ่มเนี่ยครับเลือกฉายเลือกสลับระหว่างภาพเอกสารที่เราใช้อยู่ตอนนี้ หรือว่าจะเป็นภาพจากหน้าจอคอมพิวเตอร์ที่เรากำลังใช้อยู่ ก็คือสามารถสลับสับเปลี่ยนในการนำเสนอขึ้นได้เลย ต่อไปครับก็จะเป็นปุ่มซูม ปุ่มซูมเข้าซูมออกเนี่ยก็จะมีอยู่ สอง จุดนะครับก็คือบวกกับลบ อันนี้บวกนะครับแล้วก็ลบจะอยู่ตรงนี้ แล้วก็ถัดมาครับตรงกลางตรงนี้ครับจะเป็นปุ่มเขียนว่า freeze ก็คือหยุดหรือค้างภาพนั้นไว้นะครับสมมุติผมอยากจะ freeze ภาพนี้ไว้ ผมก็กดลงไปเนี่ยครับผมเอามือออกมาแล้วภาพก็ยังคงอยู่อ่าอันนี้ก็เป็นฟังก์ชันอีกฟังก์ชันหนึ่งถัดมาครับก็จะเป็นปุ่มเมนูครับก็คืออันนี้แล้วก็จะเป็นปุ่ม capture capture นี่คือใช้ในกรณีที่เรานำแฟลชไดรฟ์มาเสียบกับตัวเขานะครับเขาก็จะแคปภาพลง ยู เอส บี ได้เลย แล้วก็จะเป็นปุ่ม playback อันนี้ก็ใช้กับ USB flash drive เหมือนกัน ถัดมาครับอันนี้สีเหลืองเป็นปุ่ม lamp ปุ่มนี้เขาก็จะสามารถปรับความสว่างของไฟได้ด้วยครับเรากดเพื่อเปิดไฟขึ้นมาแบบนี้นะครับเปิดหรือปิดไฟแบบนี้ครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยเป็น Auto Tune Auto Tune นี่ก็คือการปรับโฟกัสของภาพนะครับเดี๋ยวผมลองยกตัวอย่าง ถ้าเกิดภาพมันเบลอเราก็กด Auto Tune เพื่อให้เขาปรับโฟกัสเห็นไหมครับเขาก็จะปรับโฟกัสของเขาเองเลย ครับผมก็เป็นกล้องอีกตัวหนึ่งครับจาก Lumens ที่น่าสนใจเลยทีเดียว ใครที่เป็นครูอาจารย์ หรือว่าวิทยากรผู้บรรยายเนี่ยสามารถนำกล้องตัวนี้ครับไปใช้จับภาพเอกสารหรือวัตถุต่างๆ ที่เราจะนำเสนอได้เลย ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจครับ เพราะว่าความละเอียดอะไรนี่ก็โอเค แล้วก็การใช้งานร่วมกับซอฟต์แวร์ของเขาเนี่ยก็ถือว่าดีเลยครับเหมาะที่จะใช้แบบนั้นเลย ก็ใครที่สนใจครับสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่ด้านล่างหน้าจอตอนนี้เพื่อเข้ามาติดต่อสอบถามรายละเอียดหรือสั่งซื้อออนไลน์กับทางเราได้เลยครับหรือจะเข้าไปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมครับที่เว็บไซต์ audiocity dot co dot th ครับถ้าจะมาทดลองสินค้าตัวจริง มาลองเล่นตัวจริงก็ทำได้ครับ สามารถเข้ามาได้ที่ AudioCity ทั้ง สอง สาขาเลยครับสำหรับวันนี้ครับ ใครที่ถูกใจคลิปนี้ช่วยผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครับผมขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ